หลอดไฟก็ประดับไว้2ดวงนะครับ ก็มีแอร์1ตัว รอบๆก็จะมีผ้าม่านนะครับ ห้องนี้ไม่มีทีวี นะฮะ นี่ก็ เตียงนอนนะครับ นุ่มๆนะครับ นุ่มไหม ลองจับดูนะ นุ่มไหมก็นุ่มนะครับนี่ ก็นุ่มนะครับผ้าม่านก็ สวยนะครับ มีดอก ลายดอกไม้นะครับผ้าม่าน ลายดอกไม้นะครับ สวยนะฮะนี่ครับ เขียวออกเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ผ้าม่านนะครับผ้าม่าน ทางนี้ก็จะมีด้านหนึ่งนะฮะจะมีหน้าต่าง นี่ฮะ โอ้โหจำนะนี่ เนี่ยผ้าม่านนะครับ นี่ครับ ห้องนอนนะครับ นอนได้2คน เราจะไป ดูอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันจะเหมือนกันไหมนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำนะครับไอ้ไม่ใช่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ห้องน้ำนะครับ ก็เป็นมีกระจกนะครับ กั้นอยู่ นะครับ นี่ห้องน้ำ ดูทางนี้นะครับ นี่ห้องโถงใหญ่นะครับ ห้องดูทีวี นี่ครับ ห้องดูทีวีนะครับ มีแอร์นะครับ1ตัวนะครับ มีโซฟาให้นั่งนะครับ เล่นนะครับ ก็มีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะข้างหลังนี้นะครับ มีโต๊ะข้างหลังนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีโต๊ะกระจกนะครับ นี่ครับ ผ้าม่านก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีผิดนะครับ เหมือนกันนะครับ เตียงก็เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่เราไม่บอกยี่ห้อเตียงด้วยกัน ยี่ห้อ นาเห็นไหมครับผ้าม่านก็เหมือนกันนะครับ ลาย ดอกไม้นะครับ เขียวออกเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่มาทางนี้นะฮะ มีทีวีนะครับ จอใหญ่นะครับ ประมาณ50 นิ้วนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับทางเข้ามานะครับ นี่ครับ มีบันไดวนนะครับ ให้ขึ้นมา นี่ครับ บันไดวนนะครับ แล้วขึ้นมานะครับ ก็เข้าเลย เข้าที่นอนเลยครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห สีไฟแจ่มนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้นะฮะ เป็นเก้าอี้นั่งอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะก็ใช้เก้าอี้บ้างไม่รู้เนาะ เราจะมีตู้ไฟนะครับ มีตู้ไฟนะครับนี่ตู้ไฟก็อยู่นี่นะฮะ จะมารอบๆดูนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับใครมาพักเมืองกาญนะครับ ใครมาเที่ยวเมืองกาญก็แวะมาพักได้นะครับที่นี่สอบถามได้นะครับแต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะครับยังไม่ได้บอกมานะครับ ยังไม่ได้ลงราคานะครับ คืนนึงเท่าไหร่นะครับ ใครจะมาพักห้องพักเป็นส่วนตัวนะครับ ตึกนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนตัวนะครับ มาเช่านะครับมาครอบครัว พาลูกนะพาหลานพาพ่อแม่มานอนนะครับ พาครอบครัวมานอนนะครับมาพักผ่อนนะครับ นี่ครับที่นี่เหมาะมากนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ